ไปยิงสิไปยิงออกไปไหนเนี่ยฮัลโหลจะออกแบบแล้ว
โอ้ยิงไม่โดนนะครับท่าน
ใกล้หน่อยเล็งใกล้เล็งใกล้กว่าเดิมหน่อยดักหน้าเอ้ยเอ้ยระวัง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 ภูเขาน้ำแข็งระวังโอ้ย ขวาขวาเลยอันนั้นซ้ายอันนั้นซ้ายขวามือขวาอยู่ไหนมือสามนาฬิกาสามนาฬิกา ออกซ้ายก็ได้งั้นอะเลี้ยวซ้ายใกล้กว่าไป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 เฮ้ยเฮ้ยเราโดนเรากำลังโดนยึดแล้วเฮ้ยมันเรากำลังจะแพ้แล้ว
แต้มเราเป็นต่อครับ
มันกำลังยึดธงเราเฮ้ยมันพยายามยึดพื้นที่โอ้โหมันไม่ยอมแพ้นะแต่ว่าเราชนะแล้ว
แต้มเราสี่ร้อย
วู้เอาอีกเอาอีกเจอวอลคิลี่เออโคตรเร็วหันซ้ายหันซ้าย
ท่านผมโดนยิงครับ
ไม่เป็นไรโดนยิงเหมือนกันไฟไหม้แล้วไฟมันไหม้แล้วโอ้ยหันไม่ทันโว้ยโอ้ชิตเต็มไปหมดเลย <laughs> หนีก่อนหนี หนีหนีหนี หนีก่อนเฮ้ยจะแตกแล้วตัวเรือเรานั้นจะแตกแล้วเรือแตกโอเคแตกแล้ว
ท่านช่วยผมด้วย
อยู่ไหน
ข้างหลังท่านครับ
โอเคกำลังไปโอ้ยโดนยิงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเรือเร็วเกินเรือเร็วเกินจุด C ไปหมดเลยเหรอเราเสียกำลังจุด C ไปหมดเลยเหลือลำเดียว Holy shit โอ้ยอะไรวะหน้าอยู่ซ้ายมืออยากหนีไปซ่อมมากเลยแต่ตอนนี้แบบหยุดไม่อยู่แล้วอะความเร็วของเรือลำเนี้ย
มันกำลังยิงท่านครับ
โอ้ยแย่แล้วอ่ากำลังจะแตกอ่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยนี่อยู่นี่อยู่นี่ติดเรือติดเกาะติดเกาะติดเกาะเรือจะหมดแล้วเรือจะหมดเรือเออ ไม่เฮ้ยติดเกาะโอ้โห
ท่านท่านหลบหนีไปซ่อมท่านขนาบคู่มากับมันเลย
จะหนีอยู่ไงแต่หนีไม่ได้แล้วอ่ะมันขนาบอะแล้วตายอีกแล้วไงทำไม
มันเป็น
เรือ
ดี
เรือโคตรไวอะดูดิ ปาดหน้าก่อนเลยว้าว นี่ยิงด้วยเนี่ย
อะไรของเขาฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตอร์ปิโดเออไปแล้วสี่อันไงต้องโดนสักอันแล้วเปล่า ว้าวอ้าวแม่งเลยหมดเลยไม่โดนเลยโอ้เข้ามาล้อมันโดนเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเสียงขี้หูแทบสั่นกดซ่อมกดซ่อมซ่อมซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือ
ผมแตกแล้วครับ
อ้าวเอาล้อเรือแล้วนั่นเหรอ <laughs> ต้องทำเป็นไม่ใช่จุดสนใจเฮ้ยตอร์ปิโดโอ้โห ล้มแน่เลยอุ้ยล้มแน่เลยอ้า แตกอุ้ยอูไม่โดนรอดตัวไปช่วยด้วยใครก็ได้ อุ้ยเฉียดนิดเดียวโอ้ย จะตายแล้วอุ้ยอย่ามาโดนได้ไหมเฮ้ยอย่าโดนอุ ตัวอยู่ไกลแต่ใจมันถึงยิงถึงหรือไม่ว้าวแมงไม่ถึงด้วยตัวอยู่ไกลแต่ใจถึงเออโดนโอ้โหไงโอ้แล้วแตกเลยอย่างเก่งเก่งกว่านี้ไม่มีแล้วเฮ้ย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 อีกสองลำอยู่งี้เฮ้ยไม่ต้องห่วงกันเราไปช่วย
โดนโดนโดนโอ้ยยิงโดนครับท่าน
โดนเหรอ โดนไหนอะไปแล้วมันไป
ยิงโดนครับ หมายถึงยิงปกติโดนนะครับแต่ไม่ตอร์ปิโดไม่โดนครับ
โตปิโดโตปิโดถึงพรุ่งนี้ตรงๆเลยลั่นอ่ะเนี่ยตรงๆเลยยิงตรงๆโตปิโดโอ้โหโดนโตปิโด
สุดยอดไปเลยครับท่าน
ตายก่อนถึงโอ้
สุดยอดไปเลยครับท่าน
เรียบร้อยเออเมื่อกี้ตายไหมเมื่อกี้ตายไหม
ตายครับท่าน
ดีใจด้วยชาติจะจดจำ